สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่ใน channel PILIN ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้แพรวด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา UPDATE Army Membership รูปแบบใหม่นะคะ ที่ทาง weverse เพิ่งประกาศอัปเดตมาเลยเนาะใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะสมัครมี่ออฟดีหรือว่าไม่สมัครดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามี่ออฟรูปแบบใหม่เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างไปดูเลยค่ะ ก็เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางแอป weverse มีการประกาศอัปเดตนะคะว่าหลังจากนี้นะคะ ระบบของการเป็น มี่ออฟ หรือว่า bts Global Official Fan Club Army Membership นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Army Membership เนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเปลี่ยนไปจากที่ผ่านมาแบบค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องของรูปแบบหรือแม้กระทั่งแบบ Membership Kit ที่เราจะได้กันนะคะ ขอเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เราสมัคร Army Membership ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราได้เนี่ยเราจะได้สิทธิ์การเป็นมี่ออฟหรือว่าสิทธิ์การเป็น Army Membership นะคะ แล้วก็ได้ส่วนของ Army Membership Kit ที่แพรเคยเอามาแกะให้ทุกคนดูว่าแบบมีอันนู้นอันนี้อันนั้นมีบัตรแข็งมีกล่องต่างๆนะคะ ซึ่งในอัปเดตรอบนี้นะคะ เขาได้ทำการแยกสิทธิ์กับส่วนที่เป็น Army Membership Kit ออกจากกัน งงไหม ก็คือถ้าเราจ่ายเงินสมัคร Army Membership เนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คือได้สิทธิ์ของการเป็น Army Membership อย่างเดียว ไม่ได้ตัว Membership Kit มาด้วยเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งตัว Army Membership Kit เนี่ยเราสามารถซื้อได้ก็คือเป็นส่วนเสริมอะถ้าเราอยากได้เราก็ซื้อเพิ่ม ถ้าเราไม่อยากได้เราก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ซึ่งการที่จะซื้อ Army Membership Kit ได้เนี่ยเราต้องเป็น มี่ออฟก่อนเนาะนี่เป็นอย่างแรกนะคะ ส่วนแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงกับ Army Membership ส่วนที่สองนะคะก็คือรอบนี้นะคะมีการเปลี่ยนรูปแบบการเป็นสมาชิก ก็คือเดิมอะเราสมัคร Army Membership เราก็คือเป็น Army Membership หรือเป็น มี่ออฟ ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับรอบนี้นะคะเขาได้แบ่งประเภทสมาชิก หรือแบ่งประเภท Army Membership เนี่ยออกเป็น สอง รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกนะคะก็คือ Army Membership อย่างที่ สอง ก็คือ Army Membership Merch Pack Merch Pack ก็คือ Merch มาจากคำว่า Merchandise นะคะ Pack ก็คือก็คือ Pack <laughs> อ่ะแล้ว สอง รูปแบบนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวแพรอธิบายไปทีละอย่างเลยละกันเนาะอ่ะรูปแบบแรกก็คือ Army Membership ธรรมดา อันนี้ก็คือเป็นการซื้อสิทธิ์การเป็นมี่ออฟนะคะ เหมือนที่เราเคยซื้อแบบที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ซื้อสิทธิ์อย่างเดียวก็คือไม่ได้ตัว Membership Kit เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Army Membership เนี่ยเรามีสิทธิพิเศษดียังไงบ้างกับการที่เราจะสมัครเป็นมี่ออฟนะคะ สิ่งที่เราจะได้หลังจากที่เราสมัคร Army Membership นะคะก็คือ หนึ่ง เราจะได้ Membership Mobile Card นะคะ ก็คือเป็นตัวการ์ดสมาชิกเนาะที่อยู่ในแอป weverse ซึ่งอันเนี้ยเราจะได้เฉพาะการ์ดที่อยู่ใน weverse เท่านั้นนะคะ เราจะไม่ได้ตัวบัตรแข็งแบบบัตรสมาชิกที่มากับ Membership Kit เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาแยกสิทธิ์การเป็น Member กับ Membership Kit ออกจากกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวบัตรแข็งนะคะ เราก็ ต้องไปซื้อ Membership Kit เพิ่มเนาะถึงจะได้มา สอง นะคะ มีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าที่ขายเฉพาะ Member หรือว่า Membership Only นะคะ ก็หลายคนอาจจะสังเกตเห็นนะคะว่าสินค้าใน weverse shop บางตัวเนี่ยจะมีสัญลักษณ์หรือมีไอคอนรูปนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งไอคอนรูปนี้แหละเป็นไอคอนที่หมายถึงว่าสินค้าเนี้ยคือ Membership Only หรือคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นถึงจะซื้อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นมี่ออฟเนี่ยเราก็จะซื้อไม่ได้เนาะสามนะคะ ได้สิทธิพิเศษในการซื้อ bts Content ต่างๆนะคะ เช่นอาจจะได้ซื้อก่อนคนอื่น หรือว่าได้ซื้อในราคาที่ถูกลงนะคะ อย่างที่ผ่านมาเธอจำไม่ได้ว่าอันไหนบางบางคอนหรือเปล่าที่จะมีเหมือนสินค้าชิ้นเดียวกัน สอง อันให้ซื้อ อันนึงจะมีสัญลักษณ์ Membership Only แล้วราคาถูกกว่า อันนี้แหละค่ะก็คือเป็นสิทธิพิเศษที่เขามีให้คนที่เป็นมี่ออฟนะคะ ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้สมัครมี่ออฟนะคะ เราก็ซื้อในราคาปกติได้เหมือนกัน สี่นะคะ มีโอกาสในการ pre-book หรือว่าจองตั๋วคอนเสิร์ตก่อนคนอื่น อ่า อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าอันนี้แพลก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะนำเข้ามาใช้ในประเทศไทยตอนไหนเนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็นอกจากมีสิทธิ์ในการจองตั๋วคอนเสิร์ตก่อนคนอื่นแล้วเนี่ย ก็ยังมีสิทธิ์ในการ raffle ตั๋วคอนเสิร์ตได้อีกด้วย ห้า นะคะ มีโอกาสในการสมัครเข้าไปดูการอัดรายการเพลงของบังทันนะคะ อันนี้ก็สำหรับชาวไทยอย่างเราก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่อาจจะแบบว่ามีสิทธิ์ในการแบบเอ้ยบังทันมาไทยไปสัมภาษณ์ที่ไหนสักที่แล้วก็แบบให้เราสมัครเข้าไปตื่นค่ะ ตื่น ตื่น <laughs> หก นะคะ ได้ดูรูปวิดีโอหรือว่าคลิปเสียงแบบ Exclusive นะคะของบังทันที่จะมีเฉพาะคนที่เป็นมี่ออฟหรือว่า Army Membership เท่านั้นนะคะที่จะดูได้ เจ็ด นะคะ มีโอกาสในการสมัครเข้าร่วมอีเวนต์พิเศษของบังทันนะคะ ทั้งอีเวนต์ออฟไลน์แล้วก็อีเวนต์ออนไลน์ อันนี้คือแพรว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะอย่างที่ผ่านมาเนาะเราก็เห็นว่าบังทันมีการทำกิจกรรมออนไลน์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไลฟ์บ่อยขึ้น หรือว่าการมีคอนเสิร์ตแบบออนไลน์นะคะ อันนี้แพรก็คาดหวังว่าอีเวนต์ออนไลน์ที่เขาหมายถึงเนี่ยอาจจะเป็นการแบบว่าได้วิดีโอคอลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่าตรงส่วนนี้คือแบบแพรมโนอย่างเดียวเลยนะคะ แบบขอเน้นว่าแพรมโนเอาเองว่าอาจจะมีการแบบให้คนที่เป็นมี่ออฟได้ร่วมลุ้นการวิดีโอคอลกับบังทัน รอดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรออกมาจาก Big Hit บ้างนะคะ แปด นะคะ มีสิทธิ์ในการซื้อ Membership Kit อย่างที่บอกว่าการที่เราซื้อมี่ออฟรอบนี้นะคะ เราไม่ได้ได้ Membership Kit มาด้วยแล้ว ดังนั้น ถ้าเราอยากได้เราต้องซื้อเพิ่มค่ะ มาถึง Army Membership Merch Pack หรือว่า Merchandise Pack กันบ้างนะคะ ก็คือจะได้สิทธิ์ของการเป็น Army Membership เนี่ยเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าสำหรับ มี่ออฟแบบ Merch Pack นะคะ สิทธิพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเราจะได้ Special Product นะคะ หรือของพิเศษนะคะที่จะได้เฉพาะคนที่ซื้อแบบ Merch Pack เท่านั้นนะคะ เขาจะส่งให้เรา สี่ ครั้งต่อปี หรือก็คือตลอดอายุสมาชิก หนึ่ง ปีนะคะ เราก็จะได้ของ สี่ อย่างจาก Big Hit นะคะอ้อแล้วก็สำหรับ Special Product ที่จะมากับ Merch Pack นะคะ ต้องย้ำไว้ก่อนเลยว่า ในส่วนของค่าส่งนะคะ เราจะต้องเป็นคนจ่ายค่าส่งเอง ก็อย่าลืมคำนวณค่าส่งดีๆนะคะ เพราะว่าเป็นการส่งมาจากต่างประเทศเนาะอาจจะมีค่าส่งที่ค่อนข้างสูง ซึ่งณวันที่เราถ่ายทำกันตอนนี้นะคะ ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาเลยนะคะว่า Special Product ที่เขาบอกเนี่ยว่าคืออะไรบ้าง ก็ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตนะคะ เดี๋ยวแพรวอาจจะไปโพสต์ใน Community ของ PILIN Channel นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะคะ ก็คือช่องของเรานะคะ มีแถบชุมชนหรือว่า Community Tab นะคะ วิธีเข้าก็คือเข้ามาที่ช่อง PILIN Channel นะคะ หาคำว่าชุมชนหรือว่า Community นะคะ ตรงนั้นแพรวก็จะเอาไว้อัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะ หวีดผู้บ้าง อัปเดต Product ที่ออกมาใหม่บ้าง หรือว่าลงรูปเซลฟี่อะไรต่างๆ เอาไว้คุยเล่นกันสนุกๆนะคะ ก็ถ้าใครเหงาก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ จบไปแล้วนะคะกับรูปแบบสมาชิกทั้ง สอง แบบเนาะ Army Membership ธรรมดากับ Army Membership Merch Pack นะคะอ่ามาเรื่องต่อไปที่เขาอัปเดตก็คือการต่ออายุ Membership นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็น Membership อยู่แล้วหรือว่าเป็น มี่ออฟ อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำการต่อสมาชิกหรือว่าต่ออายุเนี่ยเขาก็จะมี Special Gift มาให้เรา ซึ่ง Special Gift หรือว่าของขวัญพิเศษเนี่ยเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรต้องรออัปเดตต่อไปนะคะ แล้วใครบ้างที่จะทำการต่ออายุสมาชิกได้ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเคยเป็นมี่ออฟก่อน ถ้าเราไม่เคยเป็นมี่ออฟมาก่อนนะคะ มันก็จะไม่ใช้คำว่าต่ออายุเนาะ เราก็ต้องสมัครมี่ออฟใหม่นะคะ สองก็คือเราจะต้องต่ออายุนะคะ หกสิบ วันก่อนวันหมดอายุ หรือหมดอายุไปแล้วไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ถ้าเกิดว่าหมดอายุเกิน สามสิบ วันไปแล้วเนี่ย ก็คือต้องทำการสมัครมี่ออฟใหม่เลย ไม่สามารถต่ออายุได้แล้วนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสมาชิกของเราเนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ วิธีเช็คก็ง่ายๆเลย เข้า weverse แล้วกด Membership Only นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Mobile Membership ก็จะมีเป็นการ์ดขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นการ์ดมี่ออฟนี่แหละเนาะด้านล่างก็จะเขียนว่าเรา เป็นมี่ออฟตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แล้วก็อายุสมาชิกของเราเนี่ยถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรนะคะ ก็เช็คตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนใครนะคะที่ยังไม่เคยเป็นมี่ออฟมาก่อนเลย อยากสมัครง่ายมากเลยค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะเราจะต้องมี Account weverse shop ก่อนเนาะก็สมัคร weverse shop ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สมัครนะคะ แพรเคยทำคลิปสอนสมัคร weverse shop ไปแล้วเนาะติ้งทำซาวเองด้วย <laughs> ตามไปดูได้เลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราเป็นสมาชิก weverse shop ปุ๊บ เราก็แค่กดซื้อได้เลยค่ะทุกคนง่ายมาก ก็ตรงส่วนนี้นะคะ ทั้งการสมัคร weverse shop แล้วก็การสมัครมี่ออฟเนี่ยแพรก็อยากให้ทุกคนพยายามสมัครเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราฝากคนอื่นสมัครแล้วแบบเป็นคนที่เราไม่รู้จักมันก็มีความเสี่ยงนะคะ ที่เราอาจจะโดนโกงได้เนาะแพรก็ไม่อยากให้ทุกคนโดนโกงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสมัครเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแพรวสมัครนะคะ แพรคิดว่าแพรคงต้องใช้คำว่าต่ออายุนั่นแหละเนาะเพราะว่าแพรเป็นมี่ออฟอยู่แล้ว ก็เดี๋ยววันที่เขาเปิดให้สมัครนะคะ คือวันที่ สิบสี่ สิงหานะคะ เดี๋ยวแพรจะมาอัดคลิปแล้วก็รีบตัดให้ทุกคนดูนะคะ ก็สรุปอีกทีนะคะ เพราะว่าวันนี้เกิดการ UPDATE กันมากมายเลยเนาะเกิดการเปลี่ยนแปลงกันมากมายเลย ก็สรุปนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ หนึ่ง. ซื้อ Army Membership นะคะ ไม่ได้ Membership Kit แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ต้องสมัครสมาชิกแล้วก็ไปซื้อเพิ่มเอานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นมี่ออฟอะก็ซื้อไม่ได้นะคะทุกคน สอง. รูปแบบ Membership นะคะ มีทั้งหมด สอง รูปแบบจากเดิมที่ไม่มีให้เลือกนะคะ ก็มีเป็น Army Membership ธรรมดา ก็คือได้สิทธิ์การเป็นมี่ออฟเนาะ กับ สอง ก็คือ Army Membership Merch Pack ก็คือได้สิทธิ์มี่ออฟด้วย แล้วก็ได้ของ สี่ ครั้งต่อปีด้วยตลอดอายุการเป็นมี่ออฟนะคะ แต่ว่าค่าส่งเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มเองนะคะ สาม ก็คือคนที่ต่อมี่ออฟตามระยะเวลาที่เขากำหนดให้นะคะ ถ้าต่อถูกต้องเขาก็จะมี Special Gift ให้เราด้วยนะคะ สุดท้ายเลยก็คือวันที่เราจะสามารถสมัครสมาชิกหรือว่าต่ออายุได้เนี่ย เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ เป็นต้นไปทาดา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 จบไปแล้วนะคะกับการ UPDATE Army Membership นะคะจาก weverse เนาะ อันนี้แพลก็อ้างอิงจากที่ weverse ประกาศมาเลยนะคะ แล้วแพลก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนฟังเนาะ เผื่อแบบว่าทุกคนกำลังตัดสินใจจะต่ออายุหรือว่ากำลังจะสมัครมี่ออฟนะคะ จะได้มีข้อมูลมีรายละเอียดในการนำไปตัดสินใจเนาะ ถ้ามีข้อมูลตรงส่วนไหนนะคะที่แพรพูดผิดไป หรือว่าแพรยังพูดไม่ละเอียดแล้วทุกคนอยากเสริมนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปก็อย่าลืมถ่ายลงไปอ่านคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ เผื่อแบบว่ามีเพื่อนๆ หรือว่า army คนอื่นๆ มาช่วยเสริมข้อมูลเนาะจะได้แน่นขึ้นปึกขึ้นนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม PILIN channel แพรด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย